Anvil นะทุกคนนะทรายแล้วก็คนดูทุกคนดูโอ้
ฆ่าหนู อืมทำไมมีเอวิลอะไรไม่รู้ตกมาใส่หัวเพียบเลย
ไม่เขารอดไงเขาวิ่งหนีเขาวิ่งหนีได้ทุกคนเอ้ยเธออยู่ที่เดิมก่อนนะเธออยู่ที่เดิมก่อนนะเขาเชื่อว่าเดี๋ยวเขากลับไปเธออยู่ที่เดิมเลย
อ๋อเขาติดมัน ใช่เหรอ ได้ได้ได้โอ้ยเขาโดน creeper ช็อตอีกแล้ว
โอ้โห อะไรไม่เข้าใจเธอ
อ่ะก็เมื่อกี้พี่บอกว่าแป๊บหนึ่งอะมันนานเกินแป๊บหนึ่งแล้วหนูก็เลยอันนะแป๊บหนึ่งเอ้ย้
โอ
อะไรนี่
อะ
ทำไมหนูโดนลาวาตาย
พี่ก็โดนเมื่อกี้พี่ก็โดนเหมือนกัน
เธอดูน่ารัก
Official
นะครับขอกราบสวัสดีของ Minecraft นะครับวันนี้เราจะมาแกล้งแฟนอีกแล้วครับทุกคนวู้ฮู้เดี๋ยววันนี้เราจะแกล้งแบบว่าแกล้งโคตรแรงแล้วเราจะแกล้งแบบว่าใช้สมุด Death Note นะครับนะแบบว่าพวกเรื่องละครแล้วอะไรที่แบบว่าเขาใช้ Death Note นะทุกคนนะก็จะเป็นยังไงเนี่ยก็กดติดตามกดไลค์ให้ถึง80ไลค์ก่อนแล้วก็กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะเอาล่ะทุกคนมาดูก่อนว่า Death Note เป็นยังไงไว้ทุกคนมาเราดูก่อนดีกว่าวิธีการ craft ทุกคนนะก็ craft ตามนี้แล้วก็จะได้ Death Note ออกมานะครับผมนะแต่ก็ craft แค่เดียวก็พอนะไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้ก็ได้แล้วแบบใครแบบว่าจะเอา Data Pack ไปเล่นก็ไม่ให้อีกตามเคยดีแบบงกอะไรเงี้ยนี่ถ้าเรา craft Knowledge Book มาแล้วเนี่ยเราก็จะได้ Death Note มาเว้ยทุกคนแล้วถ้าถามว่าทำยังไงเนี่ยก็เราก็พิมพ์แบบคำสั่งที่มันให้มาทุกคนนะแล้วก็พิมพ์ชื่อ firstjung นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันดีกว่าว่าแกล้งยังไงนะไปเลยทุกคนไปดูกันดีกว่าเลยวู้ฮู้โอเคครับสวัสดีท่านด้วยนะคะอยู่ช่อง BossLP นะคะทุกคนวู้ฮู้ใช่ไหมครับ firstjung
เออ <chuckles> เอาเปิดให้เหรอ
เปิดละ
<chuckles> โอเค
โอเคนะ
<chuckles>
โอเคทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น
โอเค
Minecraft เอาชีวิตรอดอีกแล้วนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้จะมาแข่งกั่นหาหมู่บ้านแล้วเว้ยทุกคนแล้วก็ไม่ได้แข่งหาหมู่บ้านเว้ยเราแข่งกันไปตีมังกรใครไปตีมังกรได้ก่อน
ใช ใช่ ใช่แต่ว่ารอบนี้เราไม่มี Data Pack อะไรทั้งสิ้นเลย
ใช่ทุกคนใครตีมังกรก่อนชนะเอาว่ะ
ใช่ปะ ได้เออตีมังกรก่อนนี่ได้10,000เลยนะ
โอเคจัดไปดิ 10,000 กับ 10,000 10,000 กีบแล้วกันนะ
<chuckles> เดี๋ยว
โอเคทุกคนตอนนี้คือเรามีกล่องตรงนี้ไว้ทุกคนซึ่งมันเป็นกล่องอะไรสักอย่างทุกคนเฟิร์สเห็นไหม
ฮะไม่นะกล่องอะไรพี่
เนี่ยอ่ะ ฮะไม่เห็นเหรอ
กล่องอะไร
กล่อง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ทุกคนอันนี้มันคือกล่อง Death Note เว้ยทุกคนเอาล่ะเราจะต้องทำการแกล้ง firstjung นะครับนะ ทุกคนอย่าไปบอก firstjung นะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปฟาร์มนี่ก่อน
เธอนี่มันมีหมู่บ้านด้วยนี่
ไหนตรงไหนหมู่บ้านไหนอ่ะ
นี่นี่นี่
ไหน
นี่นี่เห็นชื่อหนูไหม
เห็น
ลงมาข้างล่างเห็นไหม
มีหมู่บ้านนะทุกคนว้าวหมู่บ้านว่ะ
อ้าว อุ้ยมีหมู่บ้านใหญ่ด้วยนะดูดิ
จริงเหรอไหนเธอลงไปดูดิ
สวัสดีลุงลุงลุงสวัสดีค่ะลุง
ดีลุง ดีลุง ดีลุงเธอเดี๋ยวเขาออกไปตามหาพวกไอ้นั่นก่อนนะแบบว่าตามหาหมูอะไรเงี้ยโอเคป่ะเธอได้ป่ะ
ลุงมาทำอะไรในนี้กัน ได้ครับแต่ทำไมลุงเขามาอัดอะไรกันอยู่เนี่ย
ทำไมลุงมันไปอยู่กันดูเลยอัดกันอยู่ที่เราเอาปลดปล่อยลุงหน่อยมา
สี่ตัวนี่ลุงสี่คนเขามาอัดอะไรกันอยู่ในนี้นี่
อ้าวเราเข้ามาอยู่ทำไมเนี่ย
อยู่ด้วยแล้วกันนะ
โอเคเธอเดี๋ยวเขามานะโอเคไหม
ไปด้วยดิไปด้วยได้เปล่า
ไม่เอาไม่เอาเราต้องแยกหน้าที่กันเธอนะโอเคไหม
ทำไมอ่ะ อ้าวเราแข่งกันนี่นะ
ใช่อย่าลืมสิเธอ
นี่ตัดไม้ดีกว่า
เฟิร์สไม่เห็นแล้วนะ โอเค
ใช่
เอาล่ะทุกคนนะเราก็จะมาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแกล้งนะทุกคนเดี๋ยวเฟิร์สอยู่นี่ใช่ไหมเราอยู่ข้างบนนี้ละกันนะจะได้แบบว่าเห็นง่ายๆทุกคนก็คือว่ามันมีคำสั่งนี้อยู่ให้ผมชอบมากเลยอ่ะแบบว่าแบบง่ายๆทุกคนนะก็เหมือนทับคิวหรอกเนาะก็แบบ Death Note มันต้องคิวก่อนใช่ปะล่ะเธอเป็นไงบ้างอ่ะทางนั้นเขาเจอหมูหลายตัวแล้วเนี่ย
เนี่ยเขาเจอวัวด้วย
จริงอ่ะเจอวัวทุกคนแล้วตรงนี้เราก็ใส่ชื่อ firstjung ไว้เว้ยทุกคนลองดูนะ
นี่ว่า อ๋อ
เอ้า
พี่วัวกัดหนู
ฮะอ่ะแล้วเฟิร์สตายได้ไงอ่ะ
หนูโดนวัวกัด
ไหนอ่ะ
โดนเอ้ยวัวขวิด
เธอ TP กลับที่หมู่บ้านได้ไหมอ่ะเดี๋ยวนั้น
โอ้ย มันก็มาเกิดแถวหมู่บ้านนะหรือเปล่า
ใช่โอเคเดี๋ยวเขา spawn point เธอไว้ตรงนั้นแล้วกันโอเคเรียบร้อยเขา
ไม่ ไม่
spawn point แล้วโอเคปะ
โดนวัวกัด
ไหนอ่ะ
วัวขวิดวัวขวิดใช่
จริงปะเนี่ย วัวมันขวิดเก่งขนาดนั้นเหรอ
วัว มันขวิดหนูที่เราตายเลย
จริงจัง
ใช่แต่ว่าเราไม่ได้ลง data pack แล้วทำไมวัวมันขวิดเราได้
มันขวิดได้ไงอ่ะ
ผีหลอก
ชัวร์เลยเธอเดี๋ยวใช่เหรอแล้วมันฆ่าได้ไงอ่ะเดี๋ยวนะทุกคนมันมีอันนึงว่านี่อันเนี้ยโคตรเจ๋งนี่เดี๋ยวเขาอยู่ไหนนี่
โอ้ยนอนจิ้งจอก
ไหนโอ้ยเฟิร์สจุงเจอจิ้งจอกด้วยทุกคนเดี๋ยวเราจะแบบว่าทำแบบว่า
จิ้งจอก เฮ้ยเอาขนไก่มาแลกมะ
จิ้งจอกเนี่ยคิวเขานะเว้ยเดี๋ยว firstjung TS
เอ้ยจิ้งจอกไม่เอาขนไก่มาแลกนี่เออ
เอ้า เอาเฟิร์สตายอีกแล้วเหรอเอาตายได้ไงอ่ะ
เอ้ยทำไมหนูได้หนูโดนอากาศกัด
เอ้า ใช่เหรอเอาโดนอากาศกัดได้ไงนี่
แป๊บนึงพี่เกมหนูค้างอ่ะ
ค้างได้ไงอ่ะมายัง
โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วลุงต่อยหนูเหรอลุงฆ่าหนูเหรอฮะลุงลุงอยากตายไหมลุงนี่นี่
ทำไม ลุงโอ้ยลุง
นี่
อย่าฆ่าลุงเลยเหรอ
นี่ นี่นี่นี่
อย่าฆ่าลุงเลยเหรอเนี่ยเธออย่าไปฆ่าลุงสิเราต้องเก็บไว้นะเผื่อเป็นทรัพยากรทางอนาคตเธอ
นี่ นี่นี่นี่ นี่ รับไม่ได้ลุงฆ่าหนู
จำไม่ได้อีกแล้วอ่ะดูดิเธอแบบไปฆ่าลุงอ่ะเธอจะไปฆ่าลุงทำไม
หนูไม่ได้ฆ่าลุงลุงเขาฆ่าหนูก่อน
จริงเหรอ
หรือวัวหรือพี่ฆ่าเอ๊ะ
ไหนอ่ะทุกคนเราพิมพ์ anvil นะทุกคนนะทรายแล้วก็คนดูทุกคนดูโอ้
หรือพี่ฆ่าหนู อืมทำไมมีเอ็นวิวอะไรไม่รู้ตกมาใส่หัวเพียบเลย
ใช่หรอเธอมันเอามันมาได้ไงอ่ะเธอเสกหรือเปล่าเนี่ยเธอเส้กชัวร์เลยอ่ะ
ไม่รู โอ้ยจะปาไงมันมาจากบนฟ้านี่
อ้าวฮะ
เพียบเลยอ่ะ
ฝนตกหรือเปล่าฝนตกหรือเปล่า
โอ้ยหนูติดบั๊กนี่
ทุกคน creeper
นะ หนูจะตายโอ้ย creeper charge อ่ะมาจากไหนอ่ะ
อ๋ออ่ะ อ้าวเธอเอาเดี๋ยว
ใช่
creeper เกิดได้ไงนี่
เหมือนกันใช่ไหม
เขา
มันมี creeper ชาร์จ
ก็เป็นนะเขาก็เป็นนะ
ไม่จะไม่ตายอ่ะ
ไม่เขารอดไงเขาวิ่งหนีเขาวิ่งหนีได้ทุกคนเอ้ยเธออยู่ที่เดิมก่อนนะเธออยู่ที่เดิมก่อนนะเขาเชื่อว่าเดี๋ยวเขากลับไปเธออยู่ที่เดิมเลย
โอ้เขาติดบั๊ก ใช่หรอ ได้ได้ได้โอ้ยเขาโดน
โอ้โห
creeper charge อีกแล้วอ่ะ
ทุกคน เธอเกิดอะไรขึ้นเธอเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้เธ อหูอะไรอ่ะ
ฮะ
เธอตกใจอะไรอ่ะเมื่อกี้
ไม่ตกใจ creeper เหมือนกันเธอเขาก็เจอเหมือนกัน
อ๋อ
เธอเขาเจอเหล็กเว้ย
ติดปากแล้วก็หวานใช่หรอแล้วได้จะเกาะแล้วเหรอ
ใช่เขาเจอเหล็กแล้วโทษทีนะก็บอกว่าเก่งเกินนะเธอ
ใช่จะเกาะเร็วจัง อ๋อ แป๊บแป๊บเธอ
หืมว่าไง
เราได้ สิ่งที่เรียกว่า
เป็นกลับมาหา firstjung ไว้ทุกคนเรากลับมาหา firstjung
หัว creeper มาด้วย
ไหน
creeper head
แล้วเธอเขากลับมาแล้วนี่เขากลับมาที่หมู่บ้านแล้วเฮ้ยแล้วเธอมันเล่นอย่างเงี้ย
ได้จาก ก็ creeper charge มันเกิดเพียบเลย
อ้าวมันเกิดได้ไงเธอไปทำอะไรอ่ะเธอเสกเหรอ
ไม่รู้เขาจะเสกได้มันต้องใช้ฟ้าผ่านี่
โอ้ตกใจ อ้าวโอ้ยเธอนี่ไงเธอยังเสกหัว creep เธอยังเสกหัวเปอร์เออหัว creeper มาเล่นเลย
ไม่ creeper charge มันระเบิด creeper มันทำให้ได้หัว creeper ไง
อ๋อใช่เหรอเออแล้ว
ใช่ถ้าเอา creeper charge ไประเบิดซอมบี้มันก็ได้หัวซอมบี้มา
เธอแล้วเราจะอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยโอ้เธอมาระเบิดทำไมอ่ะฮะ
เขาไม่ได้ระเบิด
อ๋อเหรอใช่เหรอ
ใช่
โอ้ทุกคนเมื่อกี้ผมเผลอบินนะเกือบไปเดี๋ยว โอเคงั้นเดี๋ยวเขาไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเมื่อกี้เขาเจออีกหมู่บ้านหนึ่งไว้เธอเดี๋ยวเขาไป
ใช่เหรอไปด้วยดิ
หาก่อนเอ้ยเธอหาของไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวเขามาได้ไหมเออเดี๋ยวเขาไป
ไว้นะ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 
เออได้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเธอ
ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
นานจังแป๊บหนึ่งมัน1
อะไรนะ
นาทีครึ่งนี่
แป๊บนึง1 นาทีครึ่งคืออะไรอ่ะ
นานจัง ก็แป๊บหนึ่งมันเท่ากับ1 นาที 30 วิอ่ะ 90 วินี่แหละ
ใช่เหรอทำไมอ่ะอะไรไม่เข้าใจเธอ
ก็เมื่อกี้พี่บอกว่าแป๊บหนึ่งอะมันนานเกินแป๊บหนึ่งแล้วหนูก็เลยอันนะแป๊บ
โอ้
อะไรนี่
อะ
ทำไมหนูโดนลาวาตาย
พี่ก็โดนเมื่อกี้พี่ก็โดนเหมือนกันเธอมันเกิดอะไรขึ้นเธอทำอะไรอ่ะเอาแล้วเธอไปไว้เลยนะอ้าวเธอตกลาวาตายเฉยๆหรือวันนี้
มันบอกว่าหนูว่ายลาวา หนูไม่ได้ทำอะไร ไม่มันก็มีลาวาขึ้นมาบนพื้นโลกแล้วมันก็ตาย
ใช่หรอขนาดนั้นเลยหรอเดี๋ยวนะโลกนี้มันแปลกๆว่าเธอแปลกวะ
นั่นเลย
เธออยู่นิ่งๆก่อนเธออยู่นิ่งๆก่อนเขาว่ามันเป็นเพราะเธอเดินเปิดช้างอ่ะเธอนิ่งๆก่อนเธอเชื่อเขาเธออยู่นิ่งๆก่อน
เขาอยู่นิ่งๆแล้ว ก็เขาก็อยู่นิ่งๆแล้วเธอรู้ได้ไงว่าเขาเดินอยู่เขาอยู่นิ่งๆ
เขารู้คือเซิร์ฟมันบอกไงว่าช้างมันโหลดอยู่เธออยู่นิ่งๆก่อน
เธอรู้ได้ไงช้างโหลดอะไรนี่มันจุดเกิดแรก
ช้างมันโหลด เธอเชื่อเขาเชื่อเขาเชื่อเขาเชื่อฟังเขาเชื่อฟังเขาเชื่อฟังเขา
ช้างมันจะโหลดได้ไง ไม่ใช่โอ๊ยใครตี
เชื่อฟังเขาเธอทุกคนเดี๋ยวเราจะ
นี่ นี่นี่
นี่ทุกคน
นี่
โอเคทุกคนโอ้ยเรามาอยู่กับเขาด้วยโอ้ยสวยแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เอ้าแล้วว่ายน้ำไม่ได้ก็อย่างนี้
อะไรอ่ะเธอเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเธอ
อะไรไม่รู้
เอาเธอแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนี่เธอเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยว
เขาไม่รู้เหมือนกัน
แป๊บนึงนะ
แม่เขาโดนขังอ่ะ
เอาเธอโดนขังได้ไงอ่ะ
ไม่รู้มันมีแบบ obsidian เพียบเลยอ่ะ
เอาเธอเขากลับมาแล้วนี่เธอเขากลับมาแล้ว
นั่นไง นั่นไงลาวาที่หนูบอกอ่ะนู่นน่ะตรงนู้นน่ะเป็นแอ่งเลยนะ
ไหนอ่ะ เอ้า เฮ้ยมาได้ไงอ่ะเธอแล้วเธอเข้าอยู่ในนั้นไง
ไม่รู้อยู่ๆมันก็วาร์ปขึ้นมานี่
เอาเหรออ๋อโอเคเดี๋ยวเขา
ใช่ แบบมันมีน้ำมันกะจะขังให้เราตายแบบโดนน้ำตายอย่างเงี้ย
อ่าฮะโอเคเดี๋ยวเขาไปหาของก่อนนะ
เอ๊ะทำไมเธอล่องหนอ่ะ
อะไรนะใช่เหรอเขาล่องหนเหรอ
ใช่เนี่ยเธอใส่ชุดเกราะล่องหนแล้วก็ถือสมุดอะไร
ใช่เหรอ
enchant อะไรด้วยอ่ะ
จริงปะ
จริง
จริงเหรอโอ้
มันมีโอ๊ย
เอ้ยอะไรอะเธอเอาทำไมเขาไม่โดนอ่ะเพราะเขาล่องหนอยู่หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้มันมีหัวหนูกับหัวพี่ด้วยอ่ะ
เอาจริงเหรอ
ใช่แล้วอยู่ๆพอ
ทุกคนผมลืมถอดชุดก่อนอะไรนะเธออะไรนะ
พี่ เก็บเมื่อกี้พอพี่เก็บหัวไปอ่ะมันก็มีแบบลูกธนูตกลงมาเพียบเลยอ่ะ
ใช่เหรอไอหัวนะ
ใช่แบบ Player Head อ่ะที่มันเป็นหัวหนูกับหัวพี่อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเธอว่า
ได้ครับ
มันมืดไปไหมเดี๋ยวเขาปรับเช้าให้ก่อนดีกว่า
นั่นดิมันมืดอ่ะ
เออโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาว่านะมันต้องเกิดอะไรแน่ๆเลยอ่ะเขาไม่ลงใน data pack เลยนะเธอลงหรือเปล่าเนี่ยใครเปิดเซิร์ฟนี้
ใช่เหรอ ไม่ได้ลงพี่เป็นคนเปิดนี่
โอ้ย
โอ๊ยทำไมหนูโดนอะไรด้วย
เธอเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้
โอ๊ยโดน
เอ้ยเธอโดน TNT เอาเธอเสก TNT เหรอ บิวอัพเนี่ย
บ้า อยู่ๆมันก็มี TNT ตกมาจากฟ้า
จริงวะเดี๋ยวนะเธออยู่ไหนแล้วเขาขอ เธอเขามีคำถาม
ครับ
เดี๋ยว
ทำไมเธอล่องหนด้วยอะเมื่อกี้ทำไมเธอล่องหนอะ
ใช่เหรอเอาเมื่อกี้เขาเดินปกติเขาว่าทำไมเธอไม่เจอเขาทีเดี๋ยวเขามีอะไรให้เขามีอะไรให้เขามีคำถาม
เออเมื่อกี้เธอล่องหน อะไรอ่ะว่ามา
เดี๋ยวเธอหยุดตีก่อนหยุดตีก่อน
หยุด
หยุดตี
โอ๊ย
หยุดตีเธอหยุดตีก่อน
หยุดตีแล้ว หนูตีวัวอยู่พี่อย่ามัวนี่
เอาล่ะเขามีคำถามเธอ
มา ให้ถ่าย
รักเขาไหม
ให้ถ่าย
ให้ทาย
ใช่
ให้ทายอ่ะทำไมต้องให้ทายด้วย
ก็ให้ถ่ายไง
โอ้ยเธอจะตีทำไม
เขาว่าจริงนะ
จะตีทำไมนี่
ว่าจริ
จริงเหรอเปล่าตีเหรอ่
ง ใช ถ้าเขาไม่ได้ตีเลย
ไม่ได้ตีเลยอ่ะไม่ได้ตีเลยอ่ะมันไม่ได้ตีเหรอเปล่า
จริงๆนะ ใช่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 
ใช่
อันนี้ของ
ใช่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 เกิดอะไรขึ้นนะเธอเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเธอเป็นไรอ่ะ
มันเสียงค่ะ
ทุกคนเราเสกทีได้ firstjung ทุกคนนะอะไรเธอเอ้าเธอตายได้ไงอ่ะเขาที่พี่มาเดี๋ยวเขาที่พี่มา
มัน บอกว่าหนูตายเพราะโดนวิชเชอร์
ทุกคนเดี๋ยวเราให้ฝันร้ายกับ firstjung ไว้แบบว่าดูดิ firstjung จะฝันว่าอะไร
งอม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 ง่วงอะเธอไปนอนก่อนละ
งอม โอ้
อะไรอ่ะมันทำไมมันมีอะไรด้วยอ่ะโอ๊ย
ว้าว ทุกคนเฮ้ยเฟิร์สเป็นไรอ่ะเอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
มันมีตัวไอ้
เดี๋ยวแล้วมันไม่ตีเขาเลยอ่ะมันไม่ตีเขาเลยเว้ยเฟิร์ส
นี่กับ ก็ไม่รู้
เอามันไม่ตีเขาเลยอ่ะเธอไปทำอะไรพวกมันหรือเปล่าเนี่ยเขาที่พี่เธอมานี่นะจะได้ไม่โดนพวกนั้นเธอมานี่
ไม่เขาเกิดไม่ได้ เขาเกมค้าง
ทำไมอ่ะ มันเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเธอเกิดแล้ว
เขาไม่เขาเกิดได้ก็จริงแต่ว่าพอเกิดมาปุ๊บเขาก็ตายเลยอ่ะเพราะเขาเกมค้างไปเลยอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค อันสุดท้ายแล้วเธออันสุดท้ายแล้ว
เขาเจ็บ
มีคำถามเธอรู้ไหมว่า <laughs> รู้ไหมว่าหนังสือนี้คืออะไร
ไม่รู้
มันก็คือหนังสือที่ทำให้เธอตายบ่อยๆนั่นแล้ว ไปด้วยกันเลย
อ๋อ
<laughs> บายบายเธอไปคนเดียวแล้วเบ้
อื ม จะแกล้งเขาอีกแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เหรอแกล้งไม่ได้เหรอฮะ
ไม่ได้
จะโดนอะไรอะถ้าเขาแกล้งบ่อยๆ
จริงอยากโดนในคลิปเลยป่ะล่ะฮะ
ครับครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับทุกคนไม่อยากโดนอะไรหรอกโอ้โหรีบไปก่อนดีกว่าที่จะโดนดีกว่านะคือแบบเราแกล้งปกติเราแบบขอแกล้งหน่อยละกันนะแบบว่าเขาแกล้งเราไว้เยอะ
นะปกติเหรอ
ครับครับครับไปแล้วครับทุกคนก่อนที่จะโดนว่า
อืมแกล้งเขาเก่ง